ช่วยกันร้องหน่อยนะครับเพลงนี้มันต้องร้องหลายๆคนถึงจะมันนะเอาตอนข้อนี้เลยนะ กลุ้มใจไม่มีลอลิงกลุ้มใจจริงๆลอลิงไม่มี รักเธอเธอไม่ยินดีว่าตัวเรานี้ไม่มี ใจกลุ้มใจจริงๆกลุ้มใจจริงๆลอลิงไปไหน รักเธอเธอไม่สนใจว่าตัวเรานี้ไม่มีลอลิง จำเนื้อไม่ได้ แต่ที่ต้องร้องเพลงนี้ เพราะมันมีเพลงใหม่ครับ เพลงไม่มีรอเรือครับ เดี๋ยวจำเนื้อไม่ได้ขอเปิดดูนิดนึง ทำนองเดียวกันช่วยร้องมาได้นะครับ กลุ้มใจไม่มีรอเรือกลุ้มใจเหลือเชื่อรอ ความคงไม่ยินดียุกขัดทั้งที่ไม่ฟังอะไร กลุ้มใจกลุ้มใจเหลือเชื่อกลุ้มใจเหลือเชื่อรอเรือไปไหน ผู้ความจะว่าอย่างไรไม่ต้องสนใจเพราะเราไม่ฟัง ต้องขอความกรุณานิดหนึ่ง ช่วยกันพูดคำว่าเร็วมากแบบไม่มีรอเรือดังๆหน่อยได้ไหม เดี๋ยวจะบอก1 2 3นะ พูดคำว่าเร็วมากแบบไม่มีรอเรือ1 2 3เร็วมาก เอาหยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อน เมื่อสักครู่เนี่ย ดังไปแค่สยามสแควร์ ตอนนี้ขอให้ดังไปถึงเยาวราชหน่อยได้ไหมซ้อมครั้งที่สอง1 2 3เร็วมาก เอาคราวนี้ครั้งที่สามนะ เอาเป็น เร็วเหลือเชื่อไม่มีรอเรือแล้วกันเอาให้ถึง วัดเลียบเลยนะครับ เอานะครับ1 2 3เร็วเหลือเชื่อ เร็วเหลือเชื่อ เร็วเหลือเชื่อ พระบิดาแห่งกฎหมายไทยครับ เสด็จในกรมหลวงราชบุรีดิเรกฤทธิ์ มีพระนิพนธ์ เกี่ยวกับตุลาการไว้ ครั้งหนึ่ง ตอนนั้นผู้พิพากษาตุลาการทั้งหลาย กินเหล้าเยอะครับ ก็ถูกตำหนิ เสด็จในกรมก็มีพระนิพนธ์ ความว่าอย่างนี้ครับ เองกินเหล้าเมายาไม่ว่าหรอก แต่อย่าออกนอกทางไปให้เสียผล ข้าสิบคน เรามันชนชั้นปัญญาตุลาการ แต่สมัยนี้ แค่นั้น ให้ตุลาการบางคน ที่ก็รู้กันอยู่ครับ ว่าสิ่งที่ขุดยากต่อสันดรเขาเป็นอย่างไรเนี่ย คงไม่ทำให้พวกนี้ รู้สึกอะไรหรอก สมัยนี้ต้องมีใหม่ครับ เอ็งชี้ผิดชี้ถูกพอถูไถ อย่าใช้ใบสั่งมาตัดสิน อย่าให้ชนชาวไทยทั่วแผ่นดิน ประนามสิ้นว่าตุลาสารเลว ก่อนจะจากกันไป มีพี่น้อง บอกผมบอกว่า วันที่ไปที่ราชมังคลาเนี่ย มีเพลงอยู่เพลงหนึ่งที่ร้องแต่ว่าเวลามันจำกัด ก็ร้องไม่เต็มเพลง พี่น้องบอกว่าขอให้ร้องให้จบเพลงได้ไหม จะเอาฟังสักครั้งไหมครับ เพลงนี้เป็นเพลงที่ต้องขอให้ร้องร่วมกัน ง่ายๆครับ ผมร้องนำประโยคหนึ่ง ท่านก็ร้องซ้ำประโยคนั้นเท่านั้นเองไม่ยากใช่ไหมครับ ก็จะร้องจบไป สองท่อนเสร็จก็ซ้ำอีกทีเดียวนะครับง่ายๆ โอ้ยอดชีวัน ตาม เอาใหม่ เอาไปซ้อมนะครับ เอาละ1 2 3โอ้ยอดชีวัน ฉันขอลาจากจร จะไปต่อกร สู้กับพระเด็จการ จะสู้ฝ่าฟัน ต่อต้านรัฐประหาร สู้กับพวกพาล สู้เพื่อปวงประชา ประชาธิปไตย ที่เราไทยปรารถนา ปกครองภารา ด้วยประชาชาวไทย ตั้งจิตอธิษฐาน เพื่อประทานอธิปไตย อยู่คู่คนไทย มั่นคงไปตลอดกาล โอยอดชีวัน ฉันก็ลาจากจร จะไปต่อกร สู้กับเผด็จการ จะสู้ฝ่าฟัน ต่อต้อนรับประหาร สู้กับพวกพาล สู้เพื่อปวงประชา ประชาธิปไตย ที่เราไทยปรารถนา ปกครองภารา ด้วยประชาชาวไทย ตั้งจิตอธิษฐาน เพื่อประทานอธิปไตย อยู่คู่คนไทย มั่นคงไปตลอดกาล ให้ประชาธิปไตย อยู่คู่คนไทยไปตลอดกาลครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับท่านพงษ์เทพ เทพกาญจนาครับพี่น้อง ดังๆครับดังๆ